ลุกไม่ขึ้นนะคะ ลุกไม่ขึ้น ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อ้วนลุกไม่ขึ้นนะคะ เล่นล้อรถนะคะ ของเล่นกินแล้วก็เล่นทั้งวันนะคะ ไม่หลับไม่นอน เล่นทั้งวันเลย ชอบนะคะ ชอบเล่นล้อรถ คุณแม่ก็กินทั้งวันนะคะ กินทั้งวัน ลูกชายก็เล่นทั้งวัน นอนนะคะ นอนเล่น ง่วงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เล่นทั้งวัน วันนี้ยังไม่ได้นอนนะคะ ยังไม่นอนเลย มีของเล่นเป็นของเล่นชิ้นเดียวนะคะ ที่ <laughs> ทนทานที่สุดก็น่าจะเป็นล้อรถนะคะล้อรถยนต์ นอกนั้นก็พังหมดนะคะ แตกหมด ลูกบอลก็แตกหลายลูกนะคะ หมดแล้ว แตกหมดแล้ว หิวนมหรือเปล่านะ เดินเข้าไปหาคุณแม่ กินนมบ่อยขึ้นนะคะ กินอาหารเยอะขึ้น กินเก่งแล้วตอนนี้ กินแล้วก็เล่นทั้งวันเลย ไม่หลับไม่นอน คุณแม่หอบอาหารหนีนะคะ เห็นน้องเดิน หอบยา ออกไปไว้นะคะ อีกทีหนึ่ง ทานจนหมดนะคะ ให้คุณแม่ทานอาหารนะคะ เป็นยา ทานเกือบหมดแล้ว หิวนมนะคะ หิวนม กินนม กินนมเติมพลังนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ กลับมาเล่นต่อ นมแมมเลยนะ ธงไทย กินนมเสร็จมาเล่นต่อนะคะ เล่นต่อเล่นทั้งวัน มาเล่นเสร็จก็พังบ้านต่อนะคะ พังบ้านแล้วก็กลับมาเล่น หาล้อรถอีก เหมือนจะง่วงนะคะ แต่ยังอยากเล่นอยู่ คุณแม่กินเก่งมากนะคะ กินแป๊บเดียวหมดแล้ว อ้วนกินอะไรอ่ะอ้วน หน้าตาเหมือนง่วงนะคะ ตาเหมือนจะหลับ <laughs> แต่ยังอยากเล่นนะคะ อยากเล่นอยู่ วันนี้ยังไม่ได้นอนนะคะ เล่นทั้งวัน เล่นแล้วก็พังบ้านนะคะ เคี้ยวแล้วก็ขายกากทิ้ง เคี้ยวหญ้านะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ